สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ช่องเที่ยวกินรีวิวต้องก็พาทุกคนมาที่ไร่ค่ะ นี่คือผลผลิตที่ไร่นะคะ ฟักทองก็กำลังมีดอกนะคะ ทุกคนส่วนมะละกอค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้กินแล้วค่ะ ดกมากๆเลยนะคะสำหรับมะละกอฮอลแลนด์ค่ะ ตรงนั้นจะเป็นส้มโอค่ะทุกคน นี่เป็นบรรยากาศนะคะ มากับเจนเจนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเจนเจนจะพามาเก็บชะอมใช่ไหมคะ
ดกมากเลยเนาะต้นเตี้ยๆน่ารักมาก
ใช่
แล้วเราจะมีอะไรบ้างคะพี่ต้องคะ
มีมะเขือนะคะ มะเขือที่บ้านหมดยังหนูเจน
หมดแล้วครับ
เก็บ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะเก็บมะเขือไปไหมมะละกอสักลูกไหมไว้ไปตำส้มตำกิน
โอเคค่ะ
นี่ค่ะ
มีชะอมด้วยนะพี่ต้อง
โอเคค่ะ เราก็จะไปเก็บชะอมกันด้วยนะคะ เอาไปสัก3 ลูกก็พอนะคะ
เดี๋ยว
ไปหนูจะนำไปเก็บเลยค่ะ
นี่ค่ะชะอมค่ะ เก็บตรงไหนดี สาม
นี่จะเป็นโซนชะอมนะคะ ส่วนนั้นเป็นกระท่อมนะคะ เอาไว้พักเวลาทำไร่มาเหนื่อยๆค่ะ ทุกคนหน้าฝนก็จะมีผลผลิตทางการเกษตรเยอะแยะมากมายนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยงค่ะ นี่พริกกะเหรี่ยงปลูกไว้นะคะ ปลูกทิ้งไว้ก็ได้กินค่ะทุกคน ได้กินหลายปีแล้วใช่ไหมหนูเจิน
3 ปีค่ะ
3 ปีแล้วนะคะ ทางนั้นหนูเจินก็กำลังจะเก็บผลผลิตนะคะ ที่เจินเจินปลูกไว้ชะอมค่ะทุกคน
หามีดก่อนนะ
ส่วนชะอมนะคะ ยิ่งเราเด็ดมากเท่าไหร่ค่ะ ก็จะยิ่งแตกกอมากเท่านั้นนะคะ นี่โซนนี้ก็จะเป็นฟักทองค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วง เดี๋ยวเราจะพาไปดูบริเวณด้านหลังนะคะ เป็นมะพร้าวค่ะ มะพร้าวก็ได้ร่วงลงมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ มะพร้าวค่ะทุกคน มะพร้าวก็สามารถนำไปทำกะทิได้ค่ะ เดี๋ยวจะไปเขย่าดูนะคะ ว่าจะมีน้ำหรือเปล่า ถ้ามีน้ำสามารถจะเอาไปเป็นกะทิได้ค่ะ ไม่ถนัดเลยค่ะ มีค่ะ เดี๋ยวต้องจะเก็บไปนะคะ เอาไปแกงกะทิหรือทำขนมหวานได้ค่ะ เอาไปปอกนะคะ นี่ค่ะทุกคนเป็นบรรยากาศที่ไร่ มีมะม่วง มีไม้สักค่ะ มีมะพร้าว มีต้นข่าค่ะทุกคน ต้องได้มะพร้าวไป1 ลูกนะคะวันนี้ นี่ หนักมากๆเลยค่ะเพิ่งจะร่วงลงมานะคะมะพร้าว หนามากเลย นี่เป็นมะนาวนะคะทุกคน ว่านนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศที่ไร่นะคะยามเย็นค่ะทุกคน ต้นขี้เหล็กก็มีค่ะ บรรยากาศบ้านๆนะคะ ไร่ป่ามันค่ะ ขออนุญาตในความสั่นด้วยนะคะ ขออภัยด้วย เดี๋ยวขอเก็บมะพร้าวก่อน ได้มะพร้าวกะทิด้วยหนูเจิน อันนี้คืออะไรคะเนี่ย ฮะตรงนี้ที่มันเป็นเครือเนี่ยนะ บวบปะ
อ๋อบวบ
อ๋อ อันนี้ต้นสาคูค่ะ จะเจอกำลังจะตัดชะอมนะคะ นี่ อย่างขมักเขม้นค่ะ
ระวังหนามนะจ๊ะเบบี้เกิร์ล
หนามชะอมแบบแหลมมากเลยค่ะ โอ้โห โอ้ย ต้องใส่ถุงมือไหม
ใส่ก็ได้ค่ะ ไม่เอ่ย
ตัดชะอมครั้งแรกนะคะ เหนียวนะ
กรรไกรไม่ค่อยคม
คุณเจนบอกให้ตัดไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะรัดขึ้นมาใหม่ ยิ่งตัดยิ่งเยอะใช่ไหมหนูเจน
ใช่ค่ะเราสามารถตัดแต่งกิ่งของเขาได้ด้วยนะคะ
นี่ไม่ค่อยได้มาก็เลยเริ่มจะสูงขึ้นแล้วนะคะทุกคน ผักสดๆผักอินทรีย์ปลอดสารพิษค่ะ
ค่ะ3 ปีนะคะ
3 ปีแล้วค่ะ โอ้โห เหมือนอยู่ในป่าเลยนะคะ โอ้ มาหน้าฝนก็ ชุ่มชื่นไปหมดนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำด้วยนะคะถ้าเกิดปลูกหน้าฝนนะจ๊ะนะ
ใช่
เดี๋ยวนะคะ อาจจะตัดไปให้เห็น พอก่อนได้ไหมเจ็บมืออ่ะไม่ไหวแล้ว